ทำเนียบขาวเผยประธานาธิบดีโจไบเดนติดเชื้อโควิด-19 แม้จะมีอาการไม่รุนแรงก็ตาม ขณะนี้แพทย์ได้ให้ใช้ยาแพ็กโลวิด โดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนมีผลตรวจโควิด-19 เป็นบวก เมื่อเช้าวันพฤหัสที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ประธานาธิบดีโจไบเดนในวัย 79 ปีมีอาการไม่รุนแรงมาก เป็นการแถลงโดยโฆษกทำเนียบขาวโดยเขากล่าวว่าจะมีการอัปเดตอาการทุกวัน เนื่องจากไบเดนยังคงต้องปฏิบัติหน้าที่เต็มรูปแบบในทำเนียบขาวเวลานี้ หลังจากทราบผลเป็นบวกก็ได้มีการติดต่อใกล้ชิดถึงสมาชิกสภาคองเกรสและสื่อมวลชนที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับประธานาธิบดี ทั้งนี้แล้วประธานาธิบดีโจไบเดนได้รับการทดสอบล่าสุด เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาและผลเป็นลบก่อนที่จะเป็นบวกในที่สุด และประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้ว เป็นตัวบูสเตอร์ เมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา